The future of our country. Democracy in the heart of the people.
เอาละฮะอาจารย์ฮะ
ครับตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ควบคุมป้องกันน้ำท่วมนะที่ดินแดงนะว่าเรื่องฝนก่อตัวเร็วนะ
ครับ
เราก็ดูเรดาร์ตลอดช่วง4 โมงยังไม่โหอยู่ดีก็มาพูดเลย
ครับ
สถานการณ์ภาพรวมไงตอนนี้ครับ
ครับ คือตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยฝนเริ่มก่อตัวแถวๆทวีวัฒนาเนี่ยนะครับทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็พัดเข้ามาทางด้าน ฝั่งพระนครทั้งหมดเลยนะฮะ
คือเป็นฝนที่เกิดในพื้นที่
ใช่ครับ
ไม่ได้ออกมาจากอ่าวไทยหรือไม่ได้มาจาก
คือจริงๆจริงๆทางด้านนครปฐมอะไรราชบุรีเนี่ยมันก็มีเข้ามา แต่ว่า มันก่อตัว
เพิ่มขึ้น
ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ขยายตัวเร็วมาก ครับผม
แปลกดีนะคือคาดการณ์ไม่ทันเลยเมื่อเย็นเนี้ย
ฮะ ครับ
ครับ
แต่เราก็มีตอนแรกเราแจ้งเตือนไปว่า เราคาดว่ากลุ่มที่อยู่แถวๆเนี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะพัดเข้ามา แต่ปรากฏว่าตรงนี้มันก่อขึ้นก่อน แล้วก็ขยายตัวเร็วขึ้นเลย
คุณก่อนแล้วชัดหน่อย
อ่ะ
ใช่ไหมโอเคตอนนี้สถานการณ์เป็นไงฮะ
ครับ สถานการณ์ตอนนี้ฝนเหลือฝนแค่ ปานกลางนะครับปานกลางอยู่แถวๆสะพานสูงลาดกระบังลาดกระบังก็เติมอีกแล้วฮะอาจารย์ นะครับ แต่ว่า
แต่ดูฝนมันน้อยอีกนะเนี่ย
ฮะแต่ ฝน
ฝนมันไม่มูฟอ่ะ
มันไม่ได้มูฟเท่าไหร่ฮะมันเหมือนกับขยายตัวมากกว่าครับ มันไม่ได้เคลื่อนที่ครับ มันเหมือนขยายตัวมากกว่า
โอเค
นะครับ
ครับอ่ะ มาตรการแล้วก้อนนี้น่ากลัวไหมเนี่ย
ไม่อันนี้เป็นฝนละอองฮะเป็นฝนละอองฮะ
แล้วมันจะรวมเป็นก้อนใหญ่ได้ไหมเนี่ย
คือถ้าเกิดเป็นก้อนใหญ่ก็เป็นฝนละอองนะฮะอาจารย์
โอเค อาจจะดูปริมาณน้ำฝนหน่อย
ถ้าดูสีเหลืองเนี่ยถ้าสีเหลืองนี่คือฝนปานกลาง
ลาดกระบังอยู่ก็มาเติมประเวศอีกตอนนี้ครับโอเคอ่ะเมื่อกี้12
ลาดกระบังฮะใช่ฮะ ครับ
ชั่วโมง ฝนเยอะหน่อยสุดที่ไหน
นะอยู่ที่ตรงแสนแสบตรง
วัฒนา
วัฒนาตรงสุขุมวิท71ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
71 นะเอาหันดีๆคุณตรงๆดิ
เนี่ยฮะ111นะฮะ
112 มิลนะครับ
แล้วก็ที่เขตวัฒนาก็80 88นะครับ ที่คลองสำวานะฮะคลองสำวาก็ 84
ผมจะบอกเนี่ยฝนมันตกเป็นจุดๆแรงเนี่ย112
ใช่ครับ
มิลที่วัฒนา
นะมีทั้งบางซื่อก็มีจุดน้ำท่วมคือที่เตาปูนประชาราษฎร์สาย2ก็มีท่วมไปฮะเนี่ยที่บางซื่อนะครับ
นะซึ่ง ครับ
ที่คันนายาวที่ห้วยขวางของเรานะครับที่
โอเคคลองเตยนะ
คลองเตย
โอเค
วังทองหลางวังทองหลางก็มี
มันก็ตกมาเร็วนะเนี่ยนะ
วังทองหลางก็มีเส้นถนนลาดพร้าว
อ๋อโอเคครับนะตอนนี้สุขุมวิทก็หนักแต่ก็สุขุมวิทผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะลงได้เร็ว
นะครับ ครับ
คิดว่าเพราะว่าจริงแล้วสุขุมวิทก็อยู่ใกล้อุโมงค์ใกล้ๆทางพระโขนงนะ
ใช่ครับ
มันสุขุมวิทอาจจะมีผลกระทบนิดหน่อยเดี๋ยวดูจุดน้ำท่วมขังนะครับปัจจุบัน ก็หลายจุดนะจริงแล้วนี่ของเมื่อเช้านี่ไม่เกี่ยวแล้ว
คือรายงานของเราเนี่ยจะตัด 24 ชั่วโมงนั้นตอนอันนี้มันตกมาตอนตี 3ก็เลยติดมาอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะมันแห้งไปแล้วนะครับ
โอเค อันนี้ก็แห้งแล้ว
นะฮะ ใช่ฮะแยกนี้สำคัญแยก
บางเขนเนี่ยเจ้าเก่า
ฮะ
ก็คือไอ้วงเวียนบางเขนอ่ะท่วมหนักตอนนี้นะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูนะตอนนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับวงเวียนบางเขนนะ
วงเวียนบางเขน
แล้วก็มีประชาสุข ตลอดสาย เอ้ยพี่แดง ประชาสุขเป็นไงบ้าง แห้งแล้วเหรอ ประชาสุขแห้งแล้ว
เดี๋ยวกำลังคีย์ข้อมูลเข้าไปแห้งแล้ว
โอเคประชาสุขแห้งแล้ว นวมินทร์ แห้งแล้วเหรอนวมินทร์36 ภาคแปด
เมื่อคืนฮะเมื่อคืนฮะเมื่อคืนตอนตีสี่ฮะตอนตีสี่
เอาเมื่อคืนนะ โอเค ประชาราษฎร์ 2 ยังท่วมอยู่เอ้ย
ประชาราษฎร์สอง ครับ แห้งไปแล้วฮะ
แห้งแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้คือเตาปูนฮะที่ผมบอกว่าแห้งไปแล้วนะฮะ
กาเวส2 แห้งแล้วนะกาเวส2หน้าหมอชิดใหม่
ครับผม
ท่วม200 เมตร
ใช่ครับ
15 เซน
ฮะ
นะ พัฒนาการหน้าธนาคารกรุงไทยท่วม300 เมตร20 เซน นะแล้วก็มีซอยรามคำแหง 1-5 อันนี้พูดถึงถนนเมนนะ
ครับ
ไม่ถนนย่อยก็15 เซนนะ
ศรีอยุธยาตรงหน้าวังหลวงก็แห้งไปแล้ว ตรงหน้าสันติราษฎร์
ก็จะมีตัวหนักสุดสุขุมวิท71นั้นต้องระวังนะพวกเราเต็มถนน
สูง
ถ้ากำลังลงได้ดีอยู่อาจารย์
40
แต่กำลังลงให้ดีนะ
ลงได้ดีอยู่ไปเดินครบหมด4เครื่องแล้ว
สุขุมวิท26 สุขุมวิท39เนี่ยตรงนี้คือวัฒนาที่ลงมา100
ครับ
มิล นะก็เนี่ยสุขุมวิท26ก็คือซอยอารีนะที่เชื่อมพระราม4กับสุขุมวิทนะ แต่20 เซนทั้งซอยเลยแต่ก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งลงที่
ทั้งซอย ตอนนี้ลงแล้ว
คลองเตย
ครับลงคลองเตยแล้วครับ
นะ โอเคตรงที่หนักอีกอันหนึ่งให้เป็นทำไมไม่มีไอ้คลองหลวงแพ่งอ่ะถนนหลวงแพ่งทำไมไม่มี
ลงให้ของเดิม ตรงลาดกระบังอ่ะ
เพราะลาดกระบังน่าจะหนักอยู่แล้วตอนนี้นะครับ
ลาดกระบังหนักอยู่ครับ
นั้นจุดที่มีปัญหาตอนนี้ผมเชื่อว่าก็ เป็นคลองเปรมหนักอยู่แน่นอนถนนท่ากาอุทิศ
ครับ
บ้านริมคลองต่างๆนะแล้วก็มาถึงคลองลาดพร้าวก็สูงขึ้น
ของลาดพร้าว ครับ
ก็กดดันสายไหม
ครับ
ริมคลองแล้วก็มาถึงบางเขน
ครับ
นะผมว่าคลองบางบัวพหลโยธินเนี่ย
ครับบางเขนจะดูจักเนี่ยโดน
พหลโยธินไม่มีเหรอเนี่ยน้ำท่วมเป็นไปได้ไง
วง
ข้อมูลครบไหมเนี่ย
เวียนบางเขน คือเราเห็นในCCTV เดี๋ยวกำลังหน่วยกำลังแจ้งเข้ามาฮะกำลังการตรวจอยู่
ใช่ เฮ้ยถ้าคุณถ่ายตรงๆคุณถ่ายเอียงมองไม่รู้เรื่อง ครับนะ แล้วก็
ผมได้ยินที่แจ้งว่าเขาวิ่งจากมอเกษตรทางหน้ากรมป่าไม้
ลาดกระบังก็คือ
ไม่มี
ไม่มีท่วม
คลองประเวศนะแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มมาตรงวัฒนา
ครับ
ใช่ไหมฝั่งธนไม่มีอะไรนะ
ฝั่งทนไม่มีฮะไม่มีฮะ
ไม่มีอะไร
ครับ
ฝั่งทนถ้าดูฝนตกเนี่ยตกไม่เยอะฝั่งทนตกไม่เยอะ
ไม่ค่อยมีปัญหา
นะ แล้วไอ้มีไอ้ตัวแสดงระดับน้ำในคลองไหมที่เป็นแดงเป็นส้มเป็นน้ำเงินอ่ะ
เดินหน้านี้ไง
ลองดูดิ ดูภาพรวมเนี่ยภาพรวมระดับน้ำเลย
เอาลงมาลงมาดิลง ด้านหน้าเนี่ยอันเนี้ยลงมาลงเนี่ย
เนี่ย โอ้ก็แดงเยอะนะ
ใช่ฮะ
นี่มันไม่มีฟ้าเลยอ่ะ
ไม่มี
อันนี้เราจะแสดง ตัวที่เป็นเตือนภัยกับวิกฤตฮะ
วิกฤต
สีแดงก็คือทางฝั่งตะวันออกนะ
ใช่ฮะ
ก็อยู่ในวัดเตือนภัยทั้งหมดก็คือคลองลาดพร้าว
ตรง
คลองแสนแสบ คลองประเวศ
นี่นะนี่ตั้งแต่
คลองเปรมนะ
คลองเปรมฮะคล
คลองลาดพร้าว
อง ลาดพร้าวลงมาฮะนี่แนวคลองประเวศ
แนวประเวศทั้งหมด
แนวคลองประเวศ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้อง
แต่ฝั่งธนก็แถวมีทวีวัฒนาคลอง ย่อยๆต่างๆ
บางจาก
โอเคครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ต้องเร่งระบายออกนะวันนี้พี่แดงเอาน้ำออกไปที่ไหนบ้างเอาปั๊มไปลงที่ไหนบ้าง
วันนี้ก็มี ตรงหลุมไผ่รามอินทราเอารามอินทราซอยลิคีทั้งหมดออกบางเขนใหม่
ไม่เปรม
แล้วก็มาช่วยคลองเปรมนะครับแล้วก็มาช่วยตัดตรงบางซื่อนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะติดตามที่พระโขนงต่อ
จากข้างบน
นะครับอีกจุดหนึ่ง
20 กิโลนะฮะ
ไปของเปรมนะ
ความมันไกลขนาดนั้นแล้ว
โอเค
กราวิตี้มันค่อนข้างช้าครับ
ครับ ที่คือตอนนี้คลองที่น่าจะเอาออกช้าก็คือคลองเปรมที่เราไปดูมานะคือผมว่าสภาพคลองเองก็มีชาวบ้านบุกรุกลุกล้ำเยอะ
ครับ
ไม่ขุดลอกคูคลองแล้วก็ระยะทางมันไกล มันต้องไปออกคลองบางซื่อใช่ไหม
คืออย่างนี้พอลาดพร้าวมันต้องลงก่อนพอลาดพร้าวมันสูง มันก็จะเข้าบางเขนบางเขนก็จะไปเติมคลองเปรมคลองเปรมก็เลยลงได้ช้าเพราะคลองเปรมไม่มีทางออก เพราะฉะนั้นมันต้องรีบดึงลาดพร้าวถ้าดึงลาดพร้าวลงเดี๋ยวเปรมจะตามมา
ถังน้ำ ดูถังน้ำของเรา นี่นะฮะ นี่ครับ
เนี่ยคลองบางเขน
นี่ฮะพอลาดพร้าวมันสูงเลย
บางเขนเนี่ย ลาดพร้าวมันสูงเนี่ย
เจอ
แล้วมันต่อคลองบางเขน
เข้าคลองเขน
แล้วมันก็จะมาเทเข้า
นี่จะเห็นว่าตรงนี้มันติดลบบางเขนสถานที่ข้างในด้านในเราติดลบ
เอาอยู่เพิ่งขยับดิอยู่เฉยเอา
ด้านในเราติดลบ
อันนี้คือคลองอันนี้คลองรังสิตใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
ครับ
คลองเปรมลงมา
คลองเปรมลงมา
คลองลาดพร้าว
ครับอันนี้ลาดพร้าว
แล้วมีคลองบางเขนเชื่อม
ใช่
ครับ
แล้วตอนนี้มี
อันนี้ไซฟอนที่เราจะอัดออก แม่น้ำเจ้าพระยาเลย
เจ้าพระยา
ครับ
มาคลองซื่อคลองบางซื่อ
คลองบางซื่อที่เราจะล้อมตรงนี้เพื่อตักน้ำเข้าอุโมงค์
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้คือตอนนี้เอาลาดพร้าวออกก่อนแล้วเดี๋ยวเปรมตาม
ใช่ครับเดี๋ยวเปรมมันจะตามออกมาเอง ถ้าลาดพร้าวยังสูงอยู่มันไม่ลง
แล้วเราติดปั๊มน้ำเพิ่มไหมแถวเนี้ย
ไอ้ตรงนี้ครับตรงนี้เราจะอัดที่เราจะอัดออกตรงไซฟอนเนี่ยเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลย
ติดเพิ่มยัง
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มติดแล้วครับของกรมชล
รวมขอเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ล้อมตรงนี้แล้วก็ล้อมที่อุโมงค์
ล้อมคือ
เนี่ยก็คือทำชีทพายเนี่ยล้อมเพราะจริงๆกับตรงอุโมงค์นะครับ
ดึงน้ำ เข้าใจเข้าใจ
มารับช่องรับน้ำไม่เท่ากัน ต้องเอาลาดพร้าวเข้ามากกว่า
หัวใจคือต้องพยายามดึงน้ำออกมาน้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะช่วยบรรเทาได้แต่ผมเชื่อว่า หลายจุดคืนนี้น่าจะไปได้เร็วเพราะว่ามันจะตกอย่างวัฒนาเนี่ยพูดถึงว่ามันก็เป็นเขตที่ยังไม่ได้ตกมามาก
ครับครับ ถ้าทรงๆอย่างเงี้ยไปเร็ว
รีบดูออกนะผมว่าหลายๆตัวแล้วก็เข้าแล้วไอ้ประตูน้ำตรงคลองเตยแล้วก็
ใช้งานได้แล้ว
ใช้งานได้ละ
ใช้งานได้แล้วตอนนี้เดิน6เครื่องแล้วก็มีปั๊มเกตคอยช่วยอยู่ใช้งานได้พระราม 4มันเลยไม่มีปัญหา
แล้วประตูน้ำที่พระโขนงเป็นไงอ่ะ พระรามสี่ไม่ท่วมนะแปลก
ใช่ครับเพราะว่าคลองเตยใช้งานได้เยอะขึ้นเพราะเราใส่ตั้งแต่คลองเตยกับไผ่สิงโตลงไปก็ 27.5 คิวแล้ว
ไม่จะดูฝนมันแรงขึ้นนะเนี่ย
เริ่มแรงขึ้นอีก
ถ้าเอาทิศทางนั่นนะทิศทางลมจะเห็นว่ามันจะม้วน ม้วนแล้วก็มานี่เพราะร่องมันจะอยู่ตรงนี้ร่องมันจะพาดผ่านร่องจะอยู่ตรงนี้ ร่องของที่มันเคลื่อนมาเนี่ยเคลื่อนมาทางด้านนี้
โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยพรุ่งนี้ยังเป็นวันหยุดก็ยังอยู่ในพื้นที่กันนะครับแล้วก็ดูพยากรณ์ดูน้ำท่วมด้วย นะจะไปไหนกันนะก็พรุ่งนี้เราลงพื้นที่บางเขนพอดีประชุมผู้ว่าสัญจรที่บางเขนก็ได้ไปดูปัญหาด้วย
ครับ
นะครับ แต่ก็เร่งกันดูเต็มที่นะเดี๋ยวค่อยๆดูสถานการณ์ไปแต่ให้ดูสายหลักหลายเส้นก็ลงได้เร็ว
ครับลงเร็วลงเร็ววันนี้ลงเร็วลงเร็ว
นะ ก็เหลือแต่ตรงที่อยู่ติดคลองอ่ะแล้วตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองเราก็เตรียมหมดแล้วนะก็คือมีทั้งศูนย์อพยพถ้าเกิดศูนย์
ใช่ไหมม้วนกลับ
ไปพัก ชั่วคราวนะทั้งบางเขนทั้ง
ด้านไฟนี่ม้วนกลับ
สายไหมแล้วก็ทั้ง ดอนเมืองนะถ้ามีปัญหาหลักสี่
ครับ
บางเขนดอนเมืองสายไหมถ้ามีปัญหาพวกที่อยู่ริมคลองนะ นี่เมื่อกี้ไปดูสายไหมมาก็สายไหมนี่ในแง่ของความเดือดร้อนก็ยังดีกว่าดอนเมืองนิดนึงเพราะว่ายังมีถนนเข้าถึงบ้าน ก็จะเป็นถนนแล้วก็ยังมีบ้านที่อยู่ริมคลองอยู่ติดคลองสองอยู่ติดคลองหกวาสายล่างบ้างแต่ว่าพอมีถนนเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยคนไข้อาหารเนี่ยเข้าถึงแต่ว่าดอนเมืองตรงช่วงคลองเปรมเหนือทาง ท่าอากาศยานอ่ะ AOT ขึ้นไปเนี่ย คนเข้าออกยากเพราะเป็นทางเดินเล็กๆพอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยต้องเอาเรือเข้าไป service อย่างเดียวแต่ก็มีการแจกอาหารแจกน้ำแล้วก็ เครื่องดื่มยารักษาโรคนะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงอันตรงนี้ผอ.เขตทุกคนก็มี2โหมดโหมดหนึ่งก็คือดูแลเรื่องระบายน้ำอีกโหมดหนึ่งก็คือดูแลผู้ประสบภัยรวมทั้งการเอารถเข้าไปขนดูแลด้วยนะส่วนทางระบายน้ำก็ลุยเต็มที่นะผมว่าคิดว่าก็ได้ประสิทธิภาพจากกรมชลมา
ครับ
หลายตัวก็น่าช่วยบรรเทาได้นะ
ก็มีทหารที่ประจำเนี่ยเขาก็ส่งรถ มาช่วยเหลืออยู่แล้วครับครับก็มี
รถไปช่วยนะ
เครื่องสูบน้ำของปภมาช่วยด้วยฮะ
รายงาน
เอามีปภกี่ตัวไม่รู้
20 กว่าตัว
เอาเหรอแล้วไปลงที่ไหนปภ
แต่เขาเอามาลงที่บางเขน15 ตัว
มันจะเป็นเครื่องลักษณะเครื่องธรรมดาไม่เหมือนกับเครื่องที่กรมชลเป็นไฮดรอลิกนะครับก็ไปใช้ตามท่อ
โอเค
ขนาดเล็ก
คือสูบทอยไปสูบทอยน้ำไป
สูบทอยไปครับ
นี่รู้สึกลมมัน
ม้วนอยู่เนี่ย
ม้วนกลับเข้ามา
อ่ะม้วนแล้วครับคุณผู้ชม
มันจะมีผลอีกรอบหนึ่งอาจารย์
ม้วนกลับเข้ามา
เนี่ยกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ตอนแรกออกไปทางนี้
รถตอนนี้ออกขวานะ
แล้วทีนี้กลับเข้ามาแล้วเหมือนกับกลับเข้ามาใหม่
เนี่ยฮะขวามือกลับเข้ามา
ก็นี้เหรอ
ใช่
ดูกราฟไอ้นั่นก็ได้ไอ้ที่แผนร่องอ่ะจะเห็นชัดเลยว่ามันจะตีกลับอยู่
คือลมก็แปลกๆนะ เมื่อกี้มันวิ่งตะวันออก
มันเป็นร่องจาน ออกล่องไปที่ไหน เห็นออกไปเนี่ย
ฮะ
depression อยู่นี่
อะไรนะ
depression อยู่นี่ ทีเนี้ยพอมัน depression มันจะวิ่งตามร่อง
มันก็บุตุ
เราก็ภาวนาว่าให้ขึ้นบนไปปะทะเวียดนามมากกว่าปะทะเขมร
ลมมันแปลกมากเลยดูแล้วงงๆเลย
ดูแผนที่อากาศดูร่อง
อ่ะไม่เป็นไรพวกเราก็คืนนี้ก็ถ้าใครไม่อยู่ ริมคลองผมว่าก็พักผ่อนนะแล้วเดี๋ยวเราดูเรื่องการระบายน้ำให้นะก็ สุขุมวิท71ก็ระวังสุขุมวิท26ซอยอารีนะสุขุมวิท39อันนี้ก็มีเพลินวัฒนานี้ลงมา100 กว่ามิลนะครับ
มันม้วนข้างบน
ตรงนี้เหรอ
ม้วนข้างบน
ตอนนี้อาจจะเข้า
โอ้
พยายามจะม้วนข้างบน
มันก็ไม่ไปไหน
แล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก้อนเนี้ย
ตรงนี้เป็นหย่อม
หย่อม
อ๋อมือดันอย่างเงี้ยนะมันก้อนนี้ก็จะบิดเข้ามาได้
ใช่
ใช่ครับ
บิดเข้ามาเจอนี่ตีก็มาอยู่นี่
ดูแผนที่อากาศต่อ นี่
โอ้โห
นี่ ที่เราเห็น
แต่ร่องขึ้นไปข้างบนหน่อยนี่นะ
ใช่ครับเมื่อกี้จะเห็นม้วนอยู่สองจุดคือตรงนี้กับ
ไม่ใช่อันนี้อันเก่า ก็ของวันนี้ อันนี้ของวันที่แล้ว วันนี้อยู่ตรงนี้
เนี่ยลงขยับลงมา
อันนี้วันที่10แล้วพี่ เดือน9วันที่10นะ
ครับ
นี่แหละ
ตัวนี้ไม่ต้องกังวลฮะ
ตัวนี้มันขึ้นนี่
ที่ทางไปไต้หวัน
และลูกนี้มีผลอะไรไหมตัวนี้
เป็นแนวร่อง ครับอันนี้มันเป็นหย่อมอยู่
ตรงนี้มีโอกาสขยับขึ้นมาไหมตรงนี้
ไม่ขยับครับอันนี้เป็นหย่อมอยู่มันจะต้องคู่อันนี้กับนี้ทั้งคู่แต่อันนี้มันชนเป็นแนวร่องเฉยๆอันนี้เป็นหย่อมเป็นหย่อมมันไม่เกิดร่อง
โอเค
เอาละคุณผู้ชมฮะพอเห็นภาพนะฮะก็ในคืนนี้ก็มีลมหวนกลับมาเล็กน้อย นะครับ
เป็นไงชาวบ้านประชาชนโทรมาเยอะไหม เยอะใช่ไหม ที่สุดยอดจะได้เยอะสุดยอดยังไง เนี่ยสภาพที่บางเขนก็หนักเลยเอาหัวมันขาด
อันนี้พัฒนาการครับ
พัฒนาการเหรอ
เดี๋ยวเราพามาดูกล้อง CCTV นะฮะที่จับ ภาพเรียลไทม์นะฮะ
ที่พัฒนาการ แล้วก็มี นี่ที่วงเวียนบางเขนน่ะ
ที่บางเขน
โอ้
ก็ท่วมใกล้เคียงกว่านั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ใกล้เคียงกับวันที่หนักนะโอเคก็แต่วันนี้ดีหน่อยคือรถเข้ามาไม่เยอะ แต่มันมีเจ้าที่ประจำอยู่ข้างในนะโอเคดูพัฒนาการได้ไหม สุขุมวิท71มีไหม
นี่
อันนี้อะไร
อันนี้ที่พัฒนาการนะครับ
ซอยเท่าไหร่
ตรงนี้ซอย20
พัฒนาการมันมีตรงหน้ากรุงไทยใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะก็อันนี้คือใกล้เคียงที่สุดแล้วฮะที่ดูกล้อง
นี่หน้ากรุงไทย อันนี้ลงคลองลาว
ใช่ฮะ อันนี้ที่ซอยสุขุมวิท24ครับ
24ก็คือซอยเอ็มโพเรียม อันนั้นเหมือนในอุโมงค์ข้างบนนะข้างบนอ่ะ ข้างบนเหมือนในอุโมงค์อะไรสักแห่ง
ใช่ครับอุโมงค์มันมีแจ้งอยู่ที่นึงที่อุโมงค์มีปัญหาอยู่
ใช่ไหม
อุโมงค์ที่มีแจ้งที่ไหนนะที่มีปัญหา ใช่ไหมบางพลัดใช่ไหม
อ๋อบางพลัด
มันปั๊มสีเหรอ
ไม่แน่ใจ
ที่ไหน
บางพลัด
เห็นวันก่อนเขาลอกท่อไปแล้วใช่ไหมฮะลาดพัด
บางพลัดมันไม่แน่ใจ
โอเคไม่เป็นไร
อุโมงค์ทางลอดป่ะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วตัวนี้
อุโมงค์อ๋ออุโมงค์ทางลอดป่ะฮะ
ไม่ผมนึกอันนี้เหมือนอุโมงค์อะดูแค่มันแค่ถามเองอาจจะไม่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
รูปบนอ่ะ
อ๋อเป็นราวสะพาน
ในซอยในซอยในซอยฮะในซอย
อ๋อในซอยเหรอ
อ๋อ
ในซอยคือสี่ภาพ
อ๋อนั่นหลังคาวัดเอ้ย
สี่ภาพนี่คือในซอย24หมดเลยฮะ
อ๋อสุขุมวิท 24เหรอ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อใช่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  ก็คือซอยที่อยู่ติดกับเอ็มโพเรียม อันนี้มันน่าจะลงเร็วนะพี่แดง
ลงเร็วครับลงเร็ว
ลงไปลงอันนี้ไม่ต้องกังวล
ลงด้านหลังแป๊บเดียวโอเค
อ่ะก็คอยมอนิเตอร์71ไหม71
เจตอนนี้ก็ลงเร็วแล้วครับเจ
สักครู่ เผลอปิดไป71
มัน100 มิลทุกวันเลยนะ
มันเป็นปกติใช่ไหม
อืม
เดือนกันยาทะลุไปแล้ว
เนี่ยตรงปากซอย10ปีดี11ฮะ ภาพบน
แล้วมีรถไปช่วยคนไปชาวบ้านไหมเนี่ย
มีรถทหารครับ
แจ้งทหารไปแล้ว
ต่อ
รถทหาร
เดินไปข้างหลังแล้วกด
ปีที่11เหรอนี้
ใช่ครับ
ก็คือ71แหละ
ครับคือ71
อันเนี้ย
ต๊อปทำเรื่อง ไอ้เหี้ยต๊อปทำเรื่องให้71
รถอะไร
บอกให้มันเอา stop log ออกมันไม่ยอมไง
อะไรนะ
ไอ้เครื่อง บอกให้มันรื้อ stop log ออก
ที่ไหน
ไม่ต้องรอที่71เพราะเครื่องมันใช้งานได้แล้วไม่ต้องรอให้น้ำเข้ากระบอกก่อน โทรเข้ามาจะได้
เอาละคุณผู้ชมฮะและข้อมูลในขณะนี้คุณผู้ชมสามารถดูได้เองฮะที่ www สำนักระบายน้ำนะครับ weatherbangkok.go.th นะครับก็ Google ครับคำว่าสำนักระบายน้ำมีข้อมูลหลากหลายให้ข้อมูล ที่คุณผู้ชมสามารถเลือกดูเองได้นะครับ
71เหรอเนี่ย
ทั้งในปริมาณน้ำฝนทิศทางของแรงฝน นะครับหลักจากเรดาร์หนองจอก
อ้าวแล้ว ของเราก็ไปช่วยแล้วมันลงช่างกลอ่ะ
นะครับ
สุขุมวิท71หลีกเลี่ยงนะตอนนี้นะหรือ71ปรีดีพนมยงค์นะทั้งซอยหลีกเลี่ยงเพราะดูน้ำเยอะ นะมีรถสไลด์ไอ้รถอ๋อนั่นรถเครนนะ
ไอ้บีมเอาโมบายไปจิ้มที่บางมะเขือยัง71อ่ะ อ่าอ่า
เขาออกประกาศเตือนยังไง 71
อ่า อ่าอ่า
ก็ประจำพื้นที่
อ่า
เราส่งไปอยู่ข้อมูลที่นั่นแล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเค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 มาลงได้ดีอยู่ใช่ไหมตอนนี้สำนักอยู่ตรงนั้นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวโทรหาสำนักก่อน
เอาละคุณผู้ชมฮะสามารถแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 022485115 นะครับ 022485115 ฮะ และข้อมูลต่างๆฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งสามารถดูได้ที่ www สำนักระบายน้ำนะฮะเข้า Google ฮะสำนักระบายน้ำ www.weatherbangkok.go.th นะฮะ weather.bangkok.go.th นะฮะ ก็จะมีข้อมูล
ต้องฝากเขาแจ้งจสร้อยดิ
ให้เราเห็นนะครับครบ
ไอ้ มันไม่เอา stop log ขึ้นใช่ไหม71อ่ะ71อ่ะ เพิ่งขึ้นเนี่ยมันเพิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งมาเดินเนี่ยวันนั้นที่เราเข้าไปด่ามันเนี่ยบอกให้มันยกขึ้นไม่ต้องรอ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็
ไอ้บอกมัน
ใครที่เดินทางก็หลีกเลี่ยงเส้นทางน้ำท่วมนะฮะ
อย่าดื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะแห้งเสร็จแล้วให้มึงเอาขึ้นให้หมดเลยอย่าดื้อไอ้ห่าดื้อแล้วมันเดือดร้อน เออนะแล้วเดินได้ดีไหมหน้าที เร็วนะ
และนี่ก็คือปริมาณน้ำ
โอเค
ฝนสะสมใน15นาทีนะครับ ที่มาแรงก็เป็น เขตวัฒนาอ่ะไม่ใช่อันนี้ปริมาณน้ำฝนสะสม12ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชม มาแรงแซงทุกโค้งก็จะเป็นคลองแสนแสบคลองตันเขตวัฒนาฮะ ขณะนี้ขึ้นไป112แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ 111.5 อยู่นะฮะ
ไอ้มานี่เจอพี่ทหารยัง
เจอแล้วฮะ
อยากให้ประชาชนดูหน่อย
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วก็ ในสำนักระบายน้ำแห่งนี้นะฮะ ก็ มีพี่ทหารนะฮะมาสแตนบาย นะครับ
ฝากด้วยนะ
สวัสดีครับ มาจากหน่วยไหนรายงานหน่อยครับผม
ด้วยนะแล้วก็
มณฑลทหารบกที่11 ครับ
กล้องรถด้วย
ท่านนี้
ครับ
นี่พี่ทหารที่มาช่วยประสานงาน
อ่า
ก็ท่านมาอยู่ประจำเลยมีอะไรก็ประสานนะแต่ว่าตอนนี้หนัก 71แล้วก็เรื่องรถขนคนเรื่องอะไรเงี้ยฝากด้วย
ครับ ครับ
พัฒนาการด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
ท่านรองปลัดชาตรีอยู่ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับโอเค
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกความร่วมมือฮะที่ร่วมกันหลากหลายฝ่ายนะฮะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเค
ไปเป็นกำลังใจมันหน่อย
เอาเดี๋ยวเราแยกย้ายลงพื้นที่ไม่เป็นไร ไม่ต้องไลฟ์ละตัวใครตัวมันเดี๋ยวไปดูลุยพื้นที่กันผมอาจจะไปดู71หน่อยแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องตามอะนะ
รับทราบครับคุณผู้ชมฮะ
อาจารย์นุอยู่ตรงนั้นแล้วครับ
เนี่ยใครอยู่นะ
อาจารย์นุอยู่
โอเคเดี๋ยวมาดู71อ่ะ
อาจารย์นุอยู่ท้ายสุด
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่แล้วเดี๋ยวเราลงพื้นที่กันต่อฮะแล้วก็ ค่ำคืนนี้ฮะยังอีกยาวไกลก็ดูแลตัวเองกันด้วยฮะ
ครับผมขอบคุณนะทุกคนนะ
แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับ
โอเค สู้ๆครับไป